ปิดท้ายครับภาพมาเลยครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ไปแจกแว่นเนี่ยนะ ขอบคุณพี่สราวุธมีคุณสมบัตินะไปซื้อแว่นมาแว่นดีมีคุณภาพแข็งแรง
ยิ้มแย้มแจ่มใสหมดเลยนะคะทุกท่านเลย
นะเนี่ยมารับกันเมื่อวานนี้นะครับ ที่ครัวเทอริสวิวกับที่ด้านอาหารชายคลองมากันเยอะมาก
เมื่อวานพี่ถนอมไปใช่ไหมคะเห็นมี่ใส่เสื้อสมาชิก
ใช ใช่ ไปช่วยกันแจก
เพื่อนแท้ดูแลสังคม
ไปเจอหลายท่านนะครับที่มา
ท่านมารับด้วยตนเองเหรอคะ
ใช่นี่พี่สราวุธนะเป็นคนที่รับแจก
อันนี้พี่สราวุธนะคะ ใส่แว่นที่ตัวเองแจกด้วยนะรู้สึกหรือเปล่า
ใช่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 
ใช่ไหม แล้วพี่ถนอมใส่แว่นพี่สราวุธหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมอันนี้ใส่แว่นดิ
<laughs> ตัดเอง
คือแว่นสำเร็จรูปเนี่ยมันใช้เฉพาะความจำเป็นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราตัดแว่นได้มันจะเข้ากับสายตาของเรา
ดูเร่งด่วน ใช่แล้วเราก็พอมีกำลังทรัพย์เราก็ไม่ไปเบียดเบียนท่านผู้ชมที่แบบ
เราควรใส่แว่นที่ตัดนะเพราะว่ามีทั้งมีสั้นมียาวมีเอียงแต่ว่าถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องเงินทองเนี่ยนะอันนี้เขาช่วยเหลือไว้ใส่อ่านหนังสือ
เปราะบางเนาะ ค่ะ ค่ะ
มองใกล้ๆนี่ชัดแจ๋วเลยเนี่ยตัวนี้แหละตัวนี้แหละนะแต่เนี่ย
คือตัวนี้เหรอคะที่เขาแจก เราลองใส่ให้ดูซิมันเท่แค่ไหน
นี่ มีที่เกี่ยวกันหูอย่างดีเลยเนี่ย
กันล่วงกันคือแจกที่กันที่เกี่ยวกันหัวให้ด้วย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแว่นอันนี้แหละ
เอาคือเหมือนกันเลยนะนั่นน่ะ
ก็แจกให้กับคุณผู้ชมนะก็แจกไปแล้วทั้งหมดที่เราแจกส่งไปทางไปรษณีย์น่ะ10,000 อันนะ
10,000
10,000 คัน
10,000
ส่วนที่แจกไปเมื่อวานนี้ก็อันนี้ก็แจกไปแล้วก็ปิดบัญชีไปนี่ก็ทำในเรื่องในวันพ่อแห่งชาตินะครับไว้โอกาสหน้ามีอะไรค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะขอบคุณพี่สรวุฒิมีคุณสมบัติคุณสมพงศ์สวัสดีสุขคุณบุญบัญชรและครอบครัวชมรมด้วยนะมาช่วยกันทำเป็นครอบครัวเลยครับ
ได้เลย ชมรมเพื่อนแท้ดูแลสังคมนะคะขอบพระคุณมากๆที่ช่วยเหลือกันมาโดยตลอด
ครับ ที่ร่วมกับ NBT เรานะ
ใช่ค่ะ